แคปซูลลวงตุยที่ครอบครัวไม่ทันระวัง สมุนไพรแคปซูล คำที่หลายครอบครัวเชื่อว่าปลอดภัยเหมือนยาจากธรรมชาติ เห็นผลดีไม่อันตราย แต่สำหรับบ้านหนึ่ง คำว่าปลอดภัยนั้นกลับสรุปลงท้ายด้วยศพบนเตียง เช้าวันนั้นทีมแพทย์ถูกเรียกไปที่บ้านไม้หลังเล็ก พบชายวัย 65 ปีนอนนิ่งข้างเตียง ไม่มีร่องรอยการทำร้าย ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงคุกขวดแคปซูลสมุนไพรเถื่อนไม่มี อย. วางอยู่ข้างตัว ญาติบอกว่าลุงกินทุกวัน เขาบอกว่าไม่ต้องกินยาหมอแล้วกินสมุนไพรแทนได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นบนโต๊ะไม่ใช่สมุนไพร แต่คือคุกกับดักที่ฆ่าช้าๆ ผลชันสูตรศพ คู่หัวใจโตผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจมีจุดเนื้อตาย ตับบวมอักเสบ ไตเสื่อมรุนแรงจนแทบไม่ทำงานทั้งหมด เข้าข่ายพิษสะสมชัดเจน เราเก็บตัวอย่างแคปซูลตรวจในห้องแล็บ ผลออกมาแล้วทุกคนในห้องนิ่งกริบ แคปซูลที่บอกว่าเป็นสมุนไพรแท้ กลับคุกผสมสเตียรอยด์ปริมาณสูง แถมมีคู่ยาลดน้ำตาลรุนแรง ใส่ลงไปแบบไม่มีการคำนวณขนาดยาใดๆ ยาที่ควรอยู่ในมือหมอกลับถูกบดใส่แคปซูล แล้วขายให้ผู้สูงอายุอ้างว่าเป็นสมุนไพรบำรุง นี่คือสาเหตุที่ผู้ตายหยุดยาหมอความดันพุ่งขึ้นๆ ลงๆ น้ำตาลตกฮวบหลายครั้ง ไตทำงานหนักจนพัง หัวใจเต้นผิดจังหวะจนหยุดเต้นในที่สุด เขาไม่ได้ตายเพราะโรค แต่ตายเพราะยาลวงตุยที่แฝงมาในรูปแบบสมุนไพร บทเรียนจากศพนี้ชัดเจนมาก 1. คำว่าสมุนไพรไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป 2. ของเถื่อนที่เห็นผลเร็ว มักผสมยาแผนปัจจุบัน 3. การหยุดยาหมอโดยไม่ปรึกษาแพทย์ คือการเดินเข้าใกล้ความตายอย่างเงียบๆ หมอหมูพูดจริงนะครับ แคปซูลเถื่อนราคาหลักร้อยอาจทำให้ต้องสั่งโลงราคาหลักหมื่น อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆ พรากคนในครอบครัวไปแบบศพนี้เลยครับ